ก่อนที่ผมจะพาไก่เดินทางนะครับ เดี๋ยวให้มันกิน น้ำและอาหารก่อนครับ เมื่อคืนนะครับผม ใส่ช่องละ10ตัวนะครับ 1 2 3 4แต่ละกล่องก็จะมี40ตัว เดี๋ยวจะเปิดออกดูว่าเป็นไงบ้างมีตายบ้างไหมนะครับ นี่ แข็งแรงกระโดดกันแข็งแรงนะครับ คือไก่ที่เหงาเนี่ย สังเกตที่ปีกมันจะพองแล้วก็ปีกยาว พวกนี้ก็คือไม่เหงานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวที่เหงามีอยู่ตัวนะ แยกไว้ตัวเดียว ดูนะ ว่า ไก่พวกนี้เนี่ย มันจะ เหงาเพราะว่ามันโดนตัวอื่นทับ อีกอย่างมันกินไม่อ้วน กินไม่อ้วนหมายความว่า กินอาหารที่มีโปรตีนต่ำ กินแล้วก็อกแหลมผอม มันจะไม่ตายทันทีค่อยๆตาย อันนั้นก็คือภูมิของร่างกายเนี่ยมันไม่แข็งแรงภูมิไม่ดี เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเหงา ไม่ดี นี่เพื่อนมัน ทุกตัวก็โอเคหมด ตัวนี้แยกไว้ เพราะถ้าอยู่กับตัวอื่น ตั้งแต่เมื่อคืนนี้คือตัวนี้ตายแล้ว เพราะว่าจะโดนเหยียบ เข้าไปเข้าไป เข้าไป เปิดนี่ดิ เปิดนี่ดู นี่เห็นไหม แข็งแรงหมด แข็งแรงหมด ไม่ยอมเลย เห็นไหมวิ่งเลยเนี่ยวิ่งเลย กินน้ำเลย เนี่ยฝั่งเนี้ย นี่แข็งแรง ไอ้นี่แยกไว้ตัวเดียว ถ้าไม่แยกไว้โดนตัวอื่นเหยียบตายแล้ว นี่ความแข็งแรง ตัวที่แข็งแรงมันจะร่าเริง คุ้ยเขี่ยปกติ คุ้ยเขี่ยปกตินะ นี่คือแข็งแรง แข็งแรง